ฮะ
ชี่เหรอ
<laughs> แต่ท่านแต่ท่านทำไมไม่ไปเข้าห้องน้ำลูกตายเลยตาย
อา
เดี๋ยว เอาเอาเอา ทำไมทำน้องงั้นล่ะไม่เอา
เจ็บ
เออน้องเจ็บ ขอโทษน้องหน่อยนี่
ไม่น่ะ
น้องเจ็บนะน่ะ
รีบ มันเบรกมันเบรก เอา เบรกมันพังอ่ะ
หรือหรืออะไรกันดีล่ะ ฮะ
เดี๋ยวทำไม
แบ่งให้น้อง เบรกพังหรือยัง
พังรถ
เออพังรถแล้ว
เชีย
มันมันหมุนได้อะ
ใช่
แล้วจะประกอบคืนได้ไหมที่นี่เอา ประกอบคืนได้ไหม หายไปไหนแล้วหาให้เจอนะ มันตกลงไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ไม่
เออพี่กับน้องกำลังรื้อรื้อแล้ว หายไปทีละชิ้นละชิ้น
เดี๋ยวพี่เอาเบรกออกเลยไม่
เออ ประกอบคืนนะประกอบคืนนะ
ไม่ประกอบคืนครับ
เออพี่ก็รื้อน้องก็รื้อ
เอาไป เอาไปเบรก เห็นไหมไม่มีเบรกเลยไม่มีเบรกครับ แล้วปั่นลองดูสิอ่ะ
พังละพังละ
แย่ ไอ้สิ
เอ้ามันหายจริงนะตัน หายไปไหนแล้วเนี่ย หายไปสองตัวเลย
ตา